สวัสดีครับ ผมชุณ พินัยธรรมครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อทำคลิปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอสิ่งที่ผมรู้ก็มีหลายเรื่องนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของพระเครื่องนะครับ เป็น อี พี น่าจะประมาณสักยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลองติดตามดู นะครับวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของข้อมูล พระเครื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของขนาด เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาที่ ที่จะตัดสินใจในการเช่าหาพระนอกจากความศรัทธาแล้วเนี่ย ความสะดวกและความเหมาะสมเนี่ยผมว่ามันมีความจำเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งขนาดพระเนี่ยเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นสิ่งที่ช่วยในการตัดสินใจงั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงขนาดพระโดยที่พูดถึงขนาดใหญ่และเล็กเท่านั้นนะครับไอ้กลางๆเราจะไม่พูดถึง นะครับ นะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็คือคลิปวิดีโอเนี่ยที่ผม ให้ความรู้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอส่วนตัวของทางผมนะครับงั้นเป็นความรู้ส่วนตัวบางครั้งบางคราเนี่ย ข้อมูลบางอย่างหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับทัศนคติของท่านหรือไม่ตรงกับ หรือไปขัดผลประโยชน์ของท่านหรือใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับและขอถ้าถ้าท่านก็อย่าดูนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับท่านนะครับแต่อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านอื่นนะครับ นะฮะ ครับแล้วก็ก่อนจะเข้าถึงประเด็นนะครับก็จะเอ่อคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็ก็พูดถึงเรื่องว่าวันนี้ใส่พระอะไรนะครับ วันนี้เนี่ยผมใส่เอ่อพระที่ผมใส่วันนี้คือเขาเรียกว่า เป็นพระเอ่อเป็นล็อกเก็ตนะครับ เราเรียกกันว่าล็อกเก็ตไม้บูรณกุฏินะครับ ล็อกเก็ตเนี่ยล็อกเก็ตไม้บูรณกุฏิเนี่ยเป็นล็อกเก็ตที่สร้างขึ้นในปี อ่าสองพันห้าร้อยอ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับใน อันนี้ก็คือในเวลาที่ว่า มีการบูรณะสถานที่กรรมฐาน ของทางหลวงปู่ที่วัดถ้ำนะครับสิงโตทองนะครับโดยคณะลูกศิษย์ที่เรียนธรรมะกับทางหลวงปู่นะครับ แล้วก็ได้นำเอา ไม้นะครับแผ่นไม้ที่หลวงปู่ท่านนั่งอยู่นะครับก็คือ สถานที่กรรมฐานของหลวงปู่นะ นำมา สร้างเป็นล็อกเก็ตที่เป็นที่ระลึกมีการสร้างทั้งหมดสี่สิบห้าอันนะครับอันนี้หมายเลข ก็ผมได้เป็นหมายเลขสิบห้านะครับ นะครับที่ผมก็ใส่บูชาไว้ที่คออยู่ นะครับอันนี้หาหาค่อนข้างจะยากครับเป็นการเป็นเป็นไม้นะครับแล้วก็นำมาเลเซอร์เป็นรูปหลวงปู่หันข้างนะครับ นะ ฮะอ่าวันนี้เราก็มาเข้าถึงคอนเทนต์ที่จะพูดกันในวันนี้เลยนะครับก็คอนเทนต์พูดในวันนี้ก็คือเรื่องของขนาด ของพระนะครับเพื่อจะช่วยในการตัดสินใจได้นะครับข้อมูลขนาดของพระผมได้ก็เอามาให้ แบบว่าเป๊ะๆเลยกี่เซนนะแต่จะพูดให้ฟังนะว่าอันเล็ก เล็กเนี่ยเล็กประมาณไหนนะครับแล้วก็ใหญ่ใหญ่ประมาณไหนนะครับประมาณนี้เรามาเริ่มต้นที่พระเครื่องขนาดเล็กของหลวงทางหลวงปู่ก่อนนะครับ ผมว่าพระเครื่องที่ขนาดเล็กที่สุดของทางหลวงปู่เนี่ย คงจะหนีไม่พ้นนะครับ เอ่อพระยอดขุนพลนะครับของหลวงปู่นะครับ พระยอดขุนพลของหลวงปู่เนี่ยจริงๆก็คือ อ่าเขาเรียกว่าสร้างในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับก็เรียกว่าเป็นพระที่ เอ่อเป็นจริงๆแล้วก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะฮะเป็นท้าวเวสสุวรรณ มีการเอ่อปลูกเสกในพิธี ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็สร้างออกมาได้งดงามนะครับ แล้วก็ เราโดยทั่วๆไปก็จะเรียกว่ายอดขุนพลนะครับนะฮะเป็นภาษาที่เขาเรียกกันมาแต่จริงๆเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โต๊ะนะครับ อ่าตัวเนี้ยขนาดจะค่อนข้างจะเล็กมาก เล็กขนาดไหนผมว่าไม่ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเล็กไม่ถึงหนึ่งเซนขนาดจริงๆไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเล็กมากเลยนะครับนะฮะก็มีหลายเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อทองแดงนวะเงินแล้วก็ทองคำ นะครับราคาเล่นหาในตอนนี้เอ่อเนื้ออันนี้ผมพูดในประมาณทัก ก็ใกล้ๆจะปลายปีแล้วนะครับเลยกลางปีของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับเป็นหลักหมื่นกว่าเลยนะครับนะฮะยอดขุนพล ส่วนมาพระเล็กอีกอันนึงนะฮะที่ นั่นคือปกมะขามนะครับ พระปกมะขามก็คือเป็นพระนาคปกนะครับนะฮะใบเล็กๆเหมือนใบมะขามนะครับนะของหลวงปู่โตนะครับสร้างในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดกันนะครับมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับเนื้อทองคำ นะฮะอันนี้ก็เป็นพระที่ขนาดน่าจะใหญ่ขึ้นมา จากยอดขุนพลนิดหน่อยนะครับแต่เขาประมาณเอ่อความสูงก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับประมาณนี้ครับค่อนข้างจะเล็กมากนะครับ นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือจะเป็น อ่าผมว่าน่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าปิดตาเข้าตอกแตกนะครับเป็นพวกปิดตาเข้าตอกแตกพวกนี้จะมีขนาดเล็กมากนะครับ นะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาก็จะเป็นพระที่โฉลกของคนที่ท่านที่เกิด วันเอ่อวันวันศุกร์นะครับแต่ถ้าเป็นพระในวันสารเป็นพระปิดตา แล้วเป็นมวลสารเนื้อตะกั่วก็จะเป็นคล้องกับวันจันทร์ได้อีกนะครับครั้นที่เกิดวันจันทร์ก็ควรจะใส่พระที่เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับนะฮะพระเนื้อชินตะกั่วเขาเรียกอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็องค์ขนาดเล็กนะครับก็จะเล็ก ก็จะใหญ่กับปกมะขามขึ้นมานิดนึงนะครับก็ประมาณเซนเศษๆนะครับ นะฮะก็จะมีอยู่หลายพิมพ์เหมือนกันมีทั้งเป็นพิมพ์ที่เป็นเนื้อนวะนะครับ องค์เล็กๆนะครับเนื้อนวะนะครับแล้วก็เป็นมีเป็นพิมพ์ที่เป็นรูปใบโพธิ์ข้างหลังมียันตีไอ้เป็นยันนะด้วยนะอันนั้นก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับนั่นนะครับนะเป็นรูปปิดตาอยู่ในใบโพธิ์อันนั้นก็เล็กเหมือนกันครับนะฮะแล้วก็มาพวกที่เป็นทรงพิมพ์ตะกั่วมีทั้งเขาเรียกพิมพ์ข้าวตอกแตกมีทั้งแบบว่ามี หลังเป็นยันนะนะครับ แล้วต่อโค้ดแล้วก็หลังไม่มียันก็ค่อนข้างจะหายากกว่านะครับนะฮะพวกนี้จะเป็นพระไซส์เล็ก แล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะก็จะเป็นพวกพระคะแนนแล้วล่ะ ผมจะไม่พูดถึงอันนี้ผมพูดในกลุ่มพระไซส์เล็กทั้งหมด ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นพระไซส์เล็กก็จะเหมาะสำหรับเอ่อผู้หญิงนะครับ บางคนหรือผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ที่ประเภทชอบใส่พระเส้นเอ่อชอบใส่สร้อยเส้นเล็ก แล้วก็พระเส้นเล็ก หรือประเภทว่า นำนำพระเนี่ยไปเลี่ยมแล้วก็มาใส่เป็นเหมือนกับแหนบนะครับ ติดไว้คุ้มครองต่างหากเพื่อฉลกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพระไซส์เล็กหมดนะครับ ผมก็จะไล่ให้ฟังนะมียอดขุนพลปกมะขาม แล้วก็พวกปิดตาข้าวตอกแตกนะกลุ่มก็ปิดตาข้าวตอกแตกจะมีอยู่สามสี่พิมพ์พวกนี้จะไซส์เล็กหมดเลยนะครับนะฮะทีนี้มาพูดถึงพระไซส์ใหญ่นะครับ ของทางหลวงปู่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็พระไซส์ใหญ่ก็ถามว่าพระที่ใหญ่ที่สุด องค์ใหญ่ที่สุดของทางหลวงปู่ ผมว่าน่าจะเป็น พระสมเด็จ ฉลองเจ็ดสิบสองปีนะครับ น่าจะสองสิบสอง เออสนองเจ็ดรอบเดี๋ยวก่อนนะเออเจ็ดสิบสองปีแหละครับนะฮะ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับนั่นนะครับเป็นเป็นเป็นพระที่ ขนาดเออ เดี๋ยวก่อนนะฮะแปดสิบเดี๋ยวก่อนนะเจ็ดสิบ เอ่อปีสองพันสิบสองก็อายุแปดสิบสี่ปีเออโทษทีนะครับฉลองเจ็ดรอบของหลวงปู่นะอายุแปดสิบสี่ปีนะครับนะฮะแปดสิบสี่แปดสิบสี่ปีนะครับอันเนี้ย เอ่อแปดสิบสี่หรือแปดสิบสองอ่า แปดสิบสองปีครับแปดสิบสองปีครับเจ็ดรอบนะครับก็ ออกออกที่วัดอ่าเป็นพระครูละมุนสร้างให้หลวงปู่นะครับข้างหลังก็จะเป็นมีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับพิมพ์ละ หนึ่งพัน องค์นะครับจะมีพิมพ์พระประธานพิมพ์หูใบสีแล้วก็พิมพ์ขัดสมาธิเพชรนะครับองค์จะขนาดใหญ่มากถ้าใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นพิมพ์หูใบสีนะครับจะใหญ่ที่สุดเลยนะครับใหญ่ประมาณไหนก็ใหญ่มากใหญ่กว่ากล่องไม้ขีดนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณน่าจะยาวประมาณนักหกเจ็ดเซนได้เลยนะครับนะฮะประมาณนี้ใหญ่มากนะครับ นะฮะข้างหลังข้างล่างก็จะมีตะกรุดถึงสามดอกนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพระที่ใหญ่มากที่สุดนะครับลองมาก็น่าจะเป็นเอาผมจัดอยู่กลุ่มใหญ่ๆก็จะเป็นอย่างเช่น รูปเหมือนเตารีดนะครับหลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ย ก็จะค่อนข้างใหญ่ๆนะครับใหญ่และหนาด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดจะเช่าบูชาเนี่ย ก็ไปเลี่ยมไปอะไรก็ต้องเรียกว่า ค่อนข้างที่จะ มีต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับ นะฮะก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็อีกก็ก็มีจะมีเอ่อสมเด็จ ข้าวสารดำนะครับซึ่งมีสองพิมพ์มีพิมพ์ทั้งพิมพ์ขาเอ่อพิมพ์ฐานสิงห์นะครับกับพิมพ์ปกโพนะครับสร้างปีสองพันสิบหกอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่มากนะครับก็ใหญ่ประมาณเออน่าจะประมาณห้าเซนได้นะครับห้าถึงหกเซนได้ก็ค่อนข้างใหญ่มากเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็คือกลุ่มพระใหญ่ของทางหลวงปู่นะครับที่ว่าเป็นองค์ใหญ่ๆที่ว่าสมมติถ้าเกิดจะเตรียมกันหรือว่า จะใหญ่ขึ้นมาเออจะลงมาหน่อยก็อย่างเป็นสมเด็จปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับสมเรียกสมเด็จเก้าชั้นมีสองพิมพ์ก็จะมีพิมพ์อกตรงและอกเว้านะครับต้องดูดีๆนะครับนะอกตรงอกเว้านะครับต้องดูให้เป็นนะครับดูดีๆนะครับนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของพระใหญ่พระที่เป็นไซส์ใหญ่ก็จะมี สมเด็จตะกรุดสามดอกปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับแล้วก็ รูปเหมือนเตารีดนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนะครับแล้วก็ พระสมเด็จ พระสมเด็จหลังข้าวสารดำนะครับก็ค่อนข้างใหญ่ใหญ่นะครับแล้วก็สมเด็จเก้าชั้นนะครับก็ใหญ่เหมือนกันนะครับข้อมูลที่ให้ในตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับในการตัดสินใจที่จะ เลือกพระนะครับที่จะมาให้มันดูรู้สึกว่าเหมาะสมกับทางเรานะเป็นข้อมูลในช่วยอ้างอิงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือควรจะต้องเล่นบูชาเช่าพระที่แท้นะครับแล้วก็สากลแล้วก็เล่นพระ สะสมพระที่ตามกำลังที่เรามีนะครับนะฮะศึกษาก่อนเช่าหานะครับนะฮะต้องศึกษาก่อนเช่าหาไม่ใช่เช่าหาแล้วมาศึกษาดูเอ่อเช่ามาแล้วศึกษาเกิดมันเป็นของเก๊ของไม่ดีขึ้นมาคุณก็จะมีปัญหานะครับนะฮะก็เรื่องอย่าลืมนะครับให้เล่นพระที่มันเป็นแท้สากลครับ พระบางบางคนเนี่ยที่มาสะสมพระหรือเป็นคนที่เอ่อมาเขาเรียกว่า มาทำการค้ากับพระเนี่ยมันไม่ผิดหรอกครับ หลวงปู่ท่านเคยบอกนะครับ มีคนเคยถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับเป็นเซียนพระเนี่ย ค้าขายพระ เอ่อ ค้าขายพระเนี่ย บาปไหมหลวงปู่บอกว่า ค้าขายพระไม่บาป ถ้าไม่หลอกคน เป็นเซียนพระไม่บาปถ้ามีจริยธรรมนะครับนะฮะคำว่าจริยธรรมก็คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือว่ามีความซื่อสัตย์ความถูกต้องนะครับนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องงั้นก็หลายคนที่เข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับพระเครื่องก็ต้องมีจริยธรรมนะไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวว่า เออ นำพระมาขายไปก่อนมีปัญหาก็มาว่ากันอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกครับนะฮะก็ต้องมั่นใจนะครับและเล่นพระแท้สากลก็สบายใจที่สุดนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ